ลงทุนซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีแสนสี่นะครับ ขายสองแสนห้า ทำยังไงกัน เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นประกาศนะครับว่ามีทรัพย์ไหนบ้างที่จะขาย แล้วก็บรรยากาศในการยกป้ายนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาเมื่อเราชนะการประมูลนะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆนะครับที่เราจะได้ที่เป็นสำเนา ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพแปลงที่ดินที่เราประมูลนะครับ เป็นที่ดินหนึ่งไร่กับสองงานนะครับ สภาพเป็นสภาพป่านะครับ ก็เรามาดูกัน เนี่ยครับ เป็นสภาพป่าแบบนี้เลย ซึ่งทรัพย์บังคับคดีนะครับ ก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับ อันนี้ก็เมื่อครบกำหนดชำระเงินจำนวนเต็มนะครับ ผมก็นำเงินมาชำระนะครับ พร้อมกับเราจะได้โฉนดตัวจริงนะครับ ที่เป็นของเราแล้วเราก็สามารถไปโอนเป็นชื่อเป็นชื่อของเราได้ที่สำนักงานที่ดินของแปลงที่ดินที่เราประมูลได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ดินที่ผมประมูลมานะครับ และเมื่อได้มานะครับ ก็เอามาให้ช่างรังวัดนะครับ เพื่อเอามาดูหลักเขตที่แน่นอนว่าหลักหมุดอยู่ตรงไหน เพราะว่าบางครั้งมันเป็นป่าเนาะ เราก็จะหาไม่เจอ คือผมหาไม่เจอวันที่แบบไปเช็คสภาพ เราก็เนี่ยให้พี่เขามาช่วยดูนะครับ มาช่วยค้นหาให้ เนี่ยครับ เขาก็จะทำหลักเขตให้นะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งให้ ก็ให้ดูเนี่ยก็มีการแบบวัดสาย วัดระยะทางเนาะ แล้วก็ทำหลักเขตเป็นจุดตำแหน่งนะ เพื่อที่ให้เรารู้ว่ามันคือจุดไหน เนี่ยก็เจอแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหลักหนึ่งใน ในพื้นที่เลยเนาะ ก็มุดเข้าไปที่ป่านะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ สภาพหลังจากที่ได้เห็นหลักหมุดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่กับสองงานที่ประมูลมามันเป็นพื้นที่ป่าเนาะ อย่างที่บอกตั้งแต่แรก เพื่อที่จะได้เตรียมเคลียร์ลิงแล้วก็เตรียมขายทำการตลาดนะครับ เพื่อที่จะประกาศขายต่อไป อันนี้ก็ทำจุดพิกัดนะครับ โลเคชั่นให้กับลูกค้าดู และสุดท้ายก็คือได้มาโอนที่สำนักงานที่ดินนะครับ ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับ ในการในการประกาศขายนะครับ เพื่อก็ได้นัดลูกค้านะครับ มาโอนที่สำนักงานที่ดิน แล้วก็ซื้อขายกันนะครับ ตามปกติแล้วก็ตามระเบียบของของสำนักงานที่ดินเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะเอาที่ดินหรือว่าความรู้ทางอสังหาริมทรัพย์นะครับ มาให้นะครับผม ขอบคุณครับ